ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อแลงนี้นะครับสิลองใส่เบิ่งนะครับ เที่ยแรกในชีวิตเลยนะครับเห็นใน YouTube นะครับว่าสิเป็นทาง อ่าพี่วัชรกรสอยจิตนะครับหรือว่า อ่าวิถีสาร นะครับหรือว่าช่อง YouTube หลายๆหม่องนะครับข้าเจ้า นี่ครับ ใส่เป็นเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับมื้อแลงนี้ นะครับผมสิ ลองทดสอบเบิ่ง นะครับสิไปใส่น้ำ คันหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่น้ำให้หน้า นี่ครับก็สิตัดนี่แหละ พอดีค่ำสิทดสอบเบิ่งนะครับมื้อแลงนี่เบ็ดสี่สิบหลัง นะครับอันนี้เฮ็ดไม้ เฮ็ดไม้ก็ประมาณยี่สิบหลังครับ ตอนนี้ก็ทดสอบใส่มะขอยเชอรี่อยู่นะครับประมาณสิบกว่าหลังอยู่หลังบ้านนะครับสิได้หรือบ่ได้ยังค่อย ว่ากันนะครับ มื้อแลงนี้นะครับสิเป็นเหยื่อปลาหมึกแล้วก็ วี เอส นะครับ เหยื่อมะหอยเชอรี่นะครับ ถ้าไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับว่าอันใดสิมานกว่ากัน ติดตามนะพี่น้องเด้อมื้อแลงเด้อ ครับผมครับนี่ก็เวลานะครับห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ อีกสิบนาทีหกโมง ครับสิย่างใส่เบ็ดบัดนี้โอ้ยานค่ำก่อนอยู่นะครับ ตะเวนกำลังสิตกดิน นะครับนี่พาหนะพามา อีขาวคู่ใจ เถียงหน้าหน่อยครับ เงี่ยมือนี้ครับพี่น้องครับตามคำนัดหมายนะครับ สิลองเบิ่งนะครับว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับนี่ นี่ครับ เป็นเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ เสียบมาตะบานพุ่นละย่านคำกวน ครับก็สิใส่พูนพุ่นละพี่น้องครับลงไป น้ำแถบปลาเขานะครับ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งนะครับจัก อ่าสองหลังสามหลังกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันสิคำสะก่อนไปครับไปเซเบ็ดสะก่อนครับ ครับผมครับเงี้ยเฮาเก่ามาจำกัดครับพี่น้องครับเอาใส่ตามขั้นเบ็ดมาเลยนะครับแล้วก็สิหาเก็บเอาบักหอยเชอรี่นะครับ เป็นเงี้ยตามมือแรงนี่นะครับตะเวนสีตกดินแล้วนะครับ ลองใส่เทียแรกนะครับเด้อ นี่ครับเงี้ยปลาหมึกครับทุกหลังเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ เห็นพี่น้องใส่นะครับทาง YouTube เข้าเจ้าพากันใส่ บอกว่ามัน กินกันเลยเสี่ยวมาลองเบิ่งนะครับ นี่แหละครับหมายเฮากระได พูนนะครับผมก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปพูนนะครับ ลงไปทางใต้ อ่ะ ทดสอบใส่เบิ่งสักวันครับ เดี๋ยวมันสิคำครับมือแรงมาลุ่นน้ำกันครับ นี่ครับหลังแรกครับ เรียบร้อยครับ หลังที่สองครับ นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ สิมานบ่มานครับถ้าลุ้นกันเบิ่งมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ฝนกับพองสิมา เนี่ยครับใส่ จมเขาเจ้าว่า ครับ ใส่จมๆไว้เลย ขั้นเบ็ดเงาขั้นเบ็ดเห็ดไหม โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันสีคำสะก้อนนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับตะเวนตกดินแล้วนะครับตอนนี้เวลาหกโมง พอดีพอดีนะครับ เมื่อแรงมาติดตามกันนะครับ โอ้ใส่เบ็ดแล้วพอดีครับพี่น้องครับ เกียบบ่แล้ว ฝนตกค่ำนะครับ ใครแน่อยู่มีเถียงหน้านะครับโอ้ เกือบบัวได้ขึ้นมาถอดไว้ข้างเทิงพี่ ฝนสาดนะครับ ฝนสาด ได้บรรยากาศขนาดครับพี่น้องครับ นี่ครับหมักหอยเก็บมานะครับ เก็บหมักหอยมา กำลังว่าจะทุบเนี่ยครับ เห็ดเป็นเหยื่อตามนะครับ เอานางเศร้ามีแห้งก่อนพี่น้องครับถ้าฝนเศร้ายังค่อยสิไปยามนะครับ มีแต่เศร้าง่ายบ่บู้นี่ นะครับสิมานถึงบ่มานมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เอาแต่บรรยากาศครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็ เกือบจะสองทุ่มแล้วนี่ครับ ทุ่มสี่สิบห้าครับ เริ่มยามเบ็ดกันนะครับ เบิ้งหลังแรกนะครับ หลังแรกเป็นได บ่หล่อนนะครับหลังแรกบ่หล่อนนี่ครับขั้นเบ็ดยังอยู่คือเก่า อันนี้ขั้นเบ็ดจะคล้องหลง <laughs> เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ เหยื่อปลาหมึกนะครับปลาหมึกแห้งสิเป็นจังไดนะครับ แต่ว่าผมจะเอาเหยื่อ หอยเชอรี่ตามนะครับ คือบ่น้อหลังที่สองกะ บ่หล่อนนะครับ นั่นครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ครับ อยู่ปลายเบ็ดนี่ครับ เงียอยู่คือเก่า ปลาตัวปลาซิวไหม ตัวใหญ่ครับปลาซิวไหม เอานะครับฝนพึ่งตกเศร้าไหมนะครับเดี๋ยวผมสีท้ายให้เบิ้งตะ หลังที่มันติดกันแล้วกันครับพี่น้องครับไป เพื่อเป็นการว่องไวนะครับ เอาละครับพี่น้องครับยามมากอะหลายหลังเติบนะครับ ได้ผลอยู่นะครับ ได้ผลอยู่พี่น้องเห็นปะครับ นี่ครับ นี่ครับเงียปลาหมึกแห้งนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกโอ้แต่ว่ากินลึกนะครับ กินลึกนะครับ โอ้ นี่นี่ นี่ครับ โอ้บ่ลึกปานใดนะครับกินบ่ลึกปานใด แต้มงามอยู่นะครับ เอาแต้มสวยๆครับพี่น้องครับ แต้มสวยๆมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับเอาได้ผลได้ผลครับหมานครับเก็บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้อย่ามาหลายหลังเติบนะครับ แต้มที่สองครับ รู้สึกว่าจะมีโตนะครับ เป็นปลาอะไรครับโอ้ ปลาเข็งครับพี่น้องครับปลาเข็ง ปลาหมอครับ นี่ครับ ปลาหมอ โอ้ปลาเข็งกินเงี้ยปลาหมึกครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ครับ โอเคครับแต้มที่สองครับเก็บครับเดี๋ยวจะเขียดใส่แท่นบานนี่ โอเคครับ ครับผมครับพี่น้องครับรอบแรกก็ถือว่าได้มาแค่ สองแต้มนะครับนะครับ สองแต้มครับปลาคอครับปลาเข็งนะครับ บัดนี้ก็ นี่ครับมาเก็บมาหอยครับ เก็บอยู่มองน้ำไหลแหละพี่น้องครับ เก็บถาไปเฮ็ดเงียตามนะครับ นี่ครับ เต็มเลยนะครับ เห็นป่ะพี่น้องครับ หอยเชอรี่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ใส่เป็นเงี้ยหอยเชอรี่นะครับ เอาขออนุญาตบาดค่ำเก็บบักหอยแล้วพี่น้องครับ ครับผมตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนี่ครับพี่น้องครับ บัดนี้สิไปตามเบ็ดนะครับรอบที่สอง นะครับกระเสียวนี่แหละหัวหอยนะครับ ใส่หัวหอยนี่แหละ ทิมไว้นะครับ หลังได้หล่อนก็สิเอาหัวหอยทิมไว้หลังได้บ่หล่อนก็สิเป็นเงียปลาหมึกแห้งคือเก่า นะครับถามมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ เบิ่งรอบที่สองสักวันนะครับว่าสิหมานถึงบ่หมาน ไปกันเลยครับ มาแล้วครับรอบที่สองนะครับ รอบที่สอง เหยื่อปลาหมึกนะครับ ได้แล้วครับปลาช่อนโอ้กินลึกนะครับ เห็นบ่พี่น้องครับ นี่ครับ โอ้หมดกัดหมดกัด นี่ครับ ใสสวยๆมาแล้วครับ โตพอดี นะครับโตกำลังงามพอดีพอดี ยามมาไหลหลังเติบ <laughs> เอา นะครับขออนุญาต ปลดสักวันครับเก็บก่อน หมดจัดครับหมดจัด โอ้ ถือขวยหมดแดงพอดีครับ ครับผมพี่น้องครับก็ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จปานใดนะครับสำหรับการใส่เบ็ด นะครับเหยื่อ ปลาหมึกแห้งนะครับ ได้ปลามาแค่ สามแต้มนะครับ อันนี้มีแต่หมักหอย นี่ครับ หมักหอยนี่สิไปเป็น เห็ดเป็นเหยื่อเบ็ดโฟมนะครับรอบวังหันนี้ได้ปลาข้อน้อยตัวเดียว นะครับ รวมแล้วกะสองรอบได้สามแต้มนะครับได้ปนหนึ่งพอดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวถ้ารุ่นกันมื้อเช้า นะครับอันนี้ก็เวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ กลับบ้านสักก่อน นะครับดึกแล้ว รุ่นกันมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ